ของอุตสาหกรรม คือ AEC ก็คือการรวมของประเทศที่ดูวันนี้นะฮะรวมกันแต่ว่า อีก3 ปีข้างหน้าไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างรวมนะครับมีเพียง7อาชีพ ที่มีการโยกย้ายกันได้ง่ายเช่นแพทย์ทันตแพทย์วิศวกรหรือผมจำไม่ได้นะฮะ7อาชีพหลักๆแล้วก็ มันก็จะไม่กระทบอย่างมหาศาลนะครับแต่ก็กระทบเท่าที่ทราบนะตอนนี้เนี่ย AEC จะตกลงอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องทุกประเทศเห็นด้วยณปีอีก3 ปีข้างหน้าจะมีการตกลงเพิ่มเติมประเด็นอีกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องแรงงาน ระดับล่างด้วย ผมมั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยแรงงานโฟลว์ได้จริงๆนะตอนนี้ยังอีก3 ปีนี้ยัง แต่ว่าผมจะบอกน้องๆให้เข้าใจว่าหลังจากที่จะรวมแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องฟังดีนะฮะ ในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยมันอยู่3กลุ่ม อุตสาหกรรมประเภทแรกคืออุตสาหกรรม primary product อุตสาหกรรม primary product หมายความอุตสาหกรรมพื้นฐานเช่น กรีดยางแล้วเอายางไปขายเป็นยางแผ่น นี่ไม่ได้เป็นสินค้าสำเร็จรูปถ้าเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วเป็นเตียงนอนเป็นยางรถยนต์ แต่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ที่จีน นะฮะตลาดใหญ่ที่จีนต่างประเทศฝรั่งมาลงทุนที่จีนหมด นั่นคือสินค้า ข้าวยางพารา ไม้ยางตอนนี้สาหัสกันนะครับไม้ยางถ้าเราทราบเนี่ย ยางก็ลงมาจาก180เหลือ890นะครับไม้ยางไม่มีการซื้อขายเลย นะเพราะตลาดอันนี้ดีเทลแล้วกันว่าจาก EU มาแล้วกัน นี่คือ primary product เปิดมาปั๊บกลุ่มเหล่านี้ ลำบาก เพราะประเทศไทยไม่ได้มีการพัฒนาในแง่งานวิจัยเพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์หรือพื้นฐานการผลิตของวัตถุดิบนี้มากพอ ปริมาณยางปริมาณปาล์มเรา5-6 ตันต่อไร่ดีใจทางมาเลเซียตอนนี้ไปเกือบ20 ตันแล้วอะไรเงี้ยแข่งกันยังไงเราก็เสียเปรียบนี่คือกลุ่มที่จะเกิดการเสียเปรียบขึ้นมาในอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมกลุ่มที่2คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการ